สวัสดีค่ะ พบกับช่องละครไทยออนไลน์ยอดฮิตกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อีฉันจะพาคุณผู้ชมมาทำยำขนมจีนกันค่ะ มาดูค่ะ นี่คือเส้นขนมจีนนะคะ อบแห้ง มาจากเวียดนามค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าต้องทำยังไงถึงจะกินได้เดี๋ยวเรามาต้มขนมจีนกันเลยค่ะ เปิดน้ำกัน น้ำเยอะหน่อยค่ะ พอแล้ว เปิดแก๊สเลย ไฟแรงนะคะ วันนี้เราจะต้มประมาณสักหนึ่ง สองค่ะเป็นอย่างนี้ค่ะขนมจีนอบแห้ง เหมือนเส้นหมี่บ้านเราดิฉันจะต้มประมาณห้า ห้าหัว หาฝาอยู่ค่ะหาฝาอยู่ ก็ปิดฝาเลยนะคะ ปิดฝาเลยค่ะรอแป๊บหนึ่งหม้อเดือดแล้วนะคะ เดือดพุบๆๆเลย คนค่ะ นี่ค่ะเส้นขนมจีนเอาแต่กล้องมาใกล้ๆสิ บิ๊กไบ นี่เป็นอย่างนี้นะคะ คนให้เส้นแตกออกจากกัน ต้มประมาณอีกสิบนาทีค่ะ เส้นขนมจีนของเราเดือดผุดๆเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ปิดแก๊สเลย แล้วก็เทลงไปใส่น้ำเย็นนะคะน้ำนี่เย็นจัดมากเลย ต้องน้ำเย็นจัดนะคะ เย็นเย็นจัดมากเลยเอ๊ยยังไง <laughs> เปิดน้ำเย็นลงไปอีกน้อยหนึ่งค่ะน้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง <laughs> ปิดเลยค่ะ แล้วก็ซาวขนมจีนขึ้นมาเลยนะคะ พูดเพี้ยน น้อยหนึ่ง นี่ค่ะเป็นอย่างนี้นะคะตากล้องมาใกล้ๆค่ะดิกใบใหม่ นี่นะคะขนมจีน แล้วก็พันอย่างนี้นะคะม้วน หยิบหน่อยหนึ่ง ลงไปเลย จาน เปลี่ยนจานรองใหม่ค่ะ <laughs> เมื่อกี้ขยับเขยื้อน เดี๋ยวเรามาซาวขนมจีนกันต่อเลยค่ะ หรือเขาเรียกเขาเรียกอะไรนะที่ฉันเรียกซาว ทำเป็นก้อนๆ นี่ค่ะ ออกจากน้ำเย็นให้หมดเลย จากน้ำที่เย็นจัดก็จะเป็นน้ำอุ่นทันทีค่ะ <laughs> เดี๋ยวฉันเดี๋ยวอีฉันจะซาวให้หมดเลยนะคะ เรามาทำน้ำยำกันเลยค่ะ เตรียมชามใบใหญ่ น้ำซุปค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ ถ้าใครไม่ทานปลาร้าก็ไม่ต้องใส่นะคะ เออ น้ำตาลค่ะ ผงนัวค่ะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันให้น้ำตาลละลายค่ะ พริกป่นค่ะ ใส่ลงไปเผ็ดมากเผ็ดน้อย ตามชอบ พริกแดงสดค่ะ คน มะนาวคั้นสดค่ะ ต้องเป็นมะนาวคั้นสดเท่านั้นนะคะ จะได้หอมหอม คน หอมแดงซอย ใส่ลงไป น้ำปลา อีฉันตวงไปแล้วนะคะตวงทุกอย่างไปแล้ว คนค่ะ แหมคนจัง ไปชิมรสชาติก่อนค่ะ รสจะเป็นอะไรรสอะไรดี อืม โอ้สุดยอดเผ็ดเผ็ดได้ใจ แล้วใส่ขนมจีนลงไปเลยนะคะ ตอนแรกจะใส่เยอะนะ เดี๋ยวเส้นมันพองมันจะไม่อร่อยนะคะ พอก่อนค่ะ แล้วก็คน อีกนิดนึง คน โอ้โหหน้าตาน่ากินมากเลยค่ะ หมูยอค่ะหมูยอนี้ ลวกแล้วนะคะ เนื้อปลาทูค่ะ ปลาทูนี้ย่างละปลาทูย่างหรือปลาทูทอดก็ได้ แล้วแต่เรา คนให้เข้าน้ำยำค่ะ เข้ากันดีละ ถั่วฝักยาวค่ะถั่วฝักยาวหั่นหั่นซอย ซอยค่ะไม่ใช่หั่นซอย ผักชีฝรั่ง แหม ฝรั่ง ผักชีไทยค่ะ ไทยกับฝรั่งเผ็ดจ้าด หอมจี๊ด สองสองไม้สองมือ คนทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ เดี๋ยวชิมดูอีกรอบหนึ่งสิ หน้าตาน่ากินมาก ใช้มือเนาะ อร่อยมากค่ะ เดี๋ยวมันเรามาจัดใส่จานกันเลย อืมเผ็ดอร่อย จานเบลอเลย เยอะมากจะกินเหลือเลยเนี่ย อ่าเสร็จแล้วค่ะ เราก็มี ปลาแซลมอน อยู่ข้างๆจานมันจะอร่อยมากเลยนะ นี่ค่ะ เอ๊ะมันจะเป็นยำขนมจีนหรือยำแซลมอนไม่รู้นะ <laughs> เป็นไงกันบ้างคะสำหรับเมนูยำขนมจีนของเราหน้าตาน่าทานมาก ถ้าชอบเมนูนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับการติดตามและรับชม ไว้เจอกันม้วนต่อไป วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ